สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมประพันธ์จีระวังทีมงานrakbankerd.com ครับ วันนี้ผมอยู่ที่สมสมัยฟาร์มอยู่ที่บ้านป่าเลา ตำบลดงมหาวันอำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายครับผมอยู่กับคุณสมัยสาววงศาผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์ครับวันนี้ท่านยินดีที่จะเผยแพร่เรื่องราวเกี่ยวกับการทำจุลินทรีย์จากหน่อไม้เพื่อที่จะบำรุงดูแลพืชผัก แล้วก็รวมไปถึงนาข้าวก็สามารถที่จะใช้จุลินทรีย์ชนิดนี้ดูแลได้นะครับ การทำจุลินทรีย์จากหน่อไม้หลายคนอาจจะรู้จักเกี่ยวกับเรื่องของการทำจุลินทรีย์หน่อกล้วย ท่านผู้ชม ทราบไหมครับว่า หน่อไม้นะครับที่เป็นหน่อไม้สดๆแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะนำมาสกัดเป็นจุลินทรีย์เพื่อที่จะใช้กับพืชผักกับนาข้าวได้ด้วย วิธีการทำไม่ยากครับเราไปทำความรู้จักกับวิธีการทำจุลินทรีย์และคุณสมัยอยู่กับผมที่นี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
หน่อไม้ใช้แบบนี้เลยนะ
ครับใช้หน่อ
เป็นหน่อไม้สด
ไม้แบบนี้เลย
นี่ต้องเป็นหน่อไม้แบบ
สดๆ
ต้องเป็นหน่อไม้อะไรก็ได้หรือยังไงฮะ
เอาขุดจากดินได้ก็ยิ่งดีครับผมไม่ให้ยาวไป เอาสั้นๆไม่ให้เกิน
ครับ
ไม่ให้ถึงเมตรเนาะเหมือนหน่อกล้วย
ใช้หลักการเหมือนกับการทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยอะนะ
เหมือนหน่อกล้วยเลยครับ
ครับ ต้องขุดยังไงขุดตอนไหน
ขุดตอนเช้าก่อนแดดก่อนพระอาทิตย์ขึ้นครับผม ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นต้องไปขุดเอามาเพื่อจะไม่ให้จุลินทรีย์แห้ง จุลินทรีย์ที่มาเกาะอยู่ตามหน่อไม้
นั่นหมายความว่าหลังจากพระอาทิตย์ขึ้นแล้วจุลินทรีย์มันก็จะหายไป
ยังมีชีวิตอยู่พอโดนร้อนก็จะตายครับ
ต้องขุดก่อน
ก่อนพระอาทิตย์ขึ้น
พระอาทิตย์ขึ้น ก็จะได้หน่อไม้แล้วใช้เยอะไหมครับเนี่ย
หน่อไม้สด30 กิโลกากน้ำตาล10 กิโลครับ
แล้วก็หั่น
หั่นสับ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 แล้วก็เอามาลงในถัง แล้วก็ใช้พอดสองพอดสองหนึ่งซอง ผสมน้ำ10 ลิตร
ครับ
คนอยู่5 นาทีถึง10 นาที
ครับ
แล้วก็เอามาเทใส่
ครับ
แล้วก็ หลังจากนั้นก็คนอีกวันละครั้ง7 วัน
ครับ
ก็ปิดฝาทิ้งไว้
แล้วก็ สามารถใช้ได้เลยเหรอครับหรือยังไง
ถ้า ต้องหลัง15 วันก่อนครับให้เป็นก่อนให้ดูด ให้กากน้ำตาลดูดออกดูดจุลินทรีย์ออกจากหน่อไม้ก่อนแล้วก็ไปใช้
ครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ
กับนาข้าวใช้ผัก ใช้ย่อยสลายฟางก็ได้เหมือนกับหน่อกล้วยครับ
ครับ ครับเอาเรามาดูที่หมักเรียบร้อยแล้วนะครับจากหน่อไม้สดๆนะครับหั่นเป็นชิ้นๆผสมกับกากน้ำตาลตามปริมาณที่บอกไป ถังหมักที่นี่แปลกนะครับมีสายแบบนี้ด้วย ตัวนี้ใส่เพื่ออะไรครับเนี่ย
สายแบบนี้เนาะ เวลาปิดไปเนี่ย อากาศจะไม่ออกหนึ่งระบายอากาศได้
ครับ
สองไม่ให้กลิ่นออกมาข้างนอกกลิ่นแก๊สออกมาจากหน่อไม้เนี่ย
ครับ
มันจะเหม็นถ้าเราไม่ใส่สายถ้าใส่สายแล้วเอาลงจุ่มในขวดในน้ำแล้วกลิ่นก็จะไม่มีครับจะไม่ได้รบกวนครับ
ก็ คือหมายความว่าถ้าเกิดว่าใส่แบบนี้เนี่ยน้ำหมักจะไม่มีกลิ่นฉุนใช่ไหมครับ
ครับผมจะไม่เหม็น
จะไม่เหม็นคือปกติแล้วน้ำหมักในเวลาเผลอนี่
น้ำหมักนี้เดินผ่านนี่จะกลิ่นแรง
โอ้ แต่ถ้าเกิดว่าใส่แบบนี้กลิ่นจะไม่เหม็นก็ต้องมีขวดแบบนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับ
เติมน้ำนะครับใส่ลงไป แล้วก็เอาไว้แบบนี้ตลอดผมเข้าใจว่าเป็นน้ำหมักเติมอากาศอะไรสักอย่างจริงๆไม่ใช่นะครับใส่ไว้อย่างนี้นะครับ จนกระทั่งเราหมักได้ที่แล้วก็เอาไปใช้
ครับ
นะครับเหมือนที่บอก วิธีการใช้นะฮะหลังจากหมักได้ที่แล้ว15วันเราเอาไปใช้ยังไงนะครับ
ก็ใช้ใน นาข้าวก็ได้ใช้ฉีดผัก ใช้ผสมน้ำราดตามคอกหมูคอกเป็ดคอกไก่ที่มันเหม็นมีกลิ่นเหม็นที่แมลงวันเยอะๆครับลดกลิ่น
ช่วยลดกลิ่น อย่างพืชผักใช้ปริมาณเท่าไหร่
พืชผักก็ใช้สัก3 ช้อนต่อน้ำ20 ลิตร
3 ช้อนแกง
ครับทำให้ผักงามโตเร็วครับ แล้วก็รสชาติอร่อย
ไม่ต้องไปใช้ปุ๋ยอย่างอื่นนะครับ
ครับปุ๋ยอย่างอื่นไม่ใช้เลยครับ
ใช้ น้ำหมัก
อย่างยาฆ่าแมลงอย่างไงผมไม่เคยใช้เลย7 ปีมาเนี่ยตั้งแต่เริ่มทำศูนย์มาเนี่ยไม่ใช้ยาฆ่าแมลงชักหยดเดียว
ก็ใช้แบบจุลินทรีย์ที่หมักเองทำเองนะครับไปใช้กับพืชผักแล้วนาข้าวใช้ยังไงครับสูตรนี้
ครับ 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 นาข้าวก็ เอาแบบง่ายๆ ตักใส่ถังแล้วก็เดิน ตักหว่านไปเลยราดไปตามนาข้าวครั้งเดียวครับ
ลาด ช่วง
ปลูกเสร็จ สัก7 วันก็ไปราดเลย
ครับ
ป้องกันแมลงได้ด้วย
วิธีการทำวิธีการใช้
ครับข้าวก็ไม่เป็นโรค ผสมกับน้ำหมักของหอยเชอรี่ก็ได้นี่น้ำหมักหอยเชอรี่เอาผสม
ก็ไม่ได้ ใช้น้ำหมักหอยเชอรี่เท่าไหร่จุลินทรีย์เท่าไหร่
ก็ใส่ เท่าๆกัน
ครับ
แล้วก็ไปสาดตาม1 ไร่ต่อ 5 ลิตรครับผม
หมายถึงนาข้าวนะครับ
ครับผมจะใช้นี้จะข้าวจะงาม ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลย
นี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการทำจุลินทรีย์จากหน่อไม้นะครับวันนี้ทีมงานขอบคุณคุณสมัยครับ
ครับ
ขอบคุณครับท่านผู้ชมสามารถที่จะติดตามเรื่องราวดีๆเหล่านี้ได้ผ่านทาง rakbankerd.com นะครับ วันนี้ผมและคุณสมัยลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ